นี่ อยากเล่นกับเรานะครับ อันนี้ อันอยากเล่น อยากเล่น ซ่อนหา อันนี้แล้วลง ชื่อเจ้าหลงนะครับ จอมซน อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปหล่อๆกัน ถ่ายรูปหล่อๆก่อน อยู่นิ่งๆ มานี่ มานี่ก่อน มาอยากหยอกนะครับ แต่ว่าคนเมียก่อน อ่ะถ่ายรูปหล่อๆกัน ถ่ายรูปหล่อๆกัน <laughs> อยู่นิ่งๆ มานี่ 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 มานี่แล้วเดี๋ยวพาไปแลน พาไปออกกำลังกาย ชื่อเจ้าหลงนะครับ ชื่อนี้ได้แต่ใดมา <laughs> ก็คือ เป็นหมาที่พลัดหลงมานะครับ แล้วก็ไม่มีเจ้าของ พอดีไม่มีหมานะครับ ก็เลย เลี้ยง วิ่งวิ่งแม่บอกวิ่งเข้ามาในบ้านเลย สงสัยอยากมาอยู่บ้านเรา ก็เลยเลี้ยงไว้เลยนะครับ ก็เลยตั้งชื่อว่าเจ้าหลง หลงหลง ถ้าเรียกหลงเขาจะหันมาเลย จอมซนนะครับ หมาเฝ้าบ้าน พันธุ์ไทย หลง หลงหลง ชื่อหลงชื่อใคร หมาตัวไหนชื่อหลง ไปละ มานี่ นี่ ถ้าเรียกก็จะมาเลย ชื่อเจ้าหลง กิน กินง่ายนะครับ มีอะไรก็กิน กินต้มปลาหัวปลา ต้มกระดูก ไม่มีกับข้าวก็กินนะครับ กินข้าวเหนียว <laughs> กินข้าวเหนียวเล่น ไป เดี๋ยวพาวิ่ง อันเนี้ย ชัก อ่ะ ถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปรอๆ หันมา หันมา ถ่ายรูปรอๆหน่อยครับ ลง เป็นหมาที่ไม่ค่อยอยู่นิ่งนะครับ เป็น เป็นตัวผู้นะครับ ตัวผู้ ตัวผู้ไหม ตัวผู้ไหม ดูจูหน่อย นี่ ตัวผู้ ตัวผู้จริงๆด้วย เป็นหมาตุ๊ดไหมนี่ <laughs> มีหมัดบ่นี่ มีหมัดบ่ นี่อะ อ้าขาให้หน่อย ไป ไปวิ่งกัน วิ่ง ไปละ ซ่อนแอบก่อน นี่ หมาพานนะครับ หมาพาน มันจะวิ่งตามนะครับ ใช่แล้ว นี่เขาหยอกเรานะครับ อันนี้ ไปดีกว่า เราไปแอบอยู่ตรงนี้ นี่นี่นี่ไม่ต้องควัดไม่ต้องควัด
อย่าควาดอย่าควาด ลง
อันนี้มามานี่มานี่ นี่ เรียกง่ายนะครับ เชื่อง ใครมาเห่าต้อนรับ ไว้ใจได้นะครับ เฝ้าบ้าน กินอะไรก็กิน ชื่อเจ้าหลง สมชื่อจริงๆ ไป เดี๋ยวพาไปวิ่ง <laughs> หมามันจะแอบนะครับ เอ้า หมาน้อยก็มา ไป เดี๋ยวไปวิ่ง เราจะแอบมันนะครับ เราจะแอบมัน <laughs> เราจะแอบมัน เดี๋ยวเห็นก่อน ลง ลง ลงมานี่แล้ว ไม่มาแล้ว สงสัยเหนื่อย คนก็เหนื่อย ไปไหน อ้าว มีหมาน้อย มีหมาน้อยมาด้วย วันนี้ขอถ่ายเจ้าหลงกันนะครับ เดี๋ยวหมาน้อยวันหลัง ไป อันนี้ ไปหลังบ้าน ไปหลังบ้าน ทำอะไร ไปแล้ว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  มาผ่านนะครับ จะหาจิ้งจก ฆ่าจิ้งจกนะครับ ตายเรียบเลย ไป ไปดีกว่า นี่วิ่งมาแล้วครับ ไปแล้ว โอเค นี่คือที่นอนของมันนะครับ ใต้แคร่ สำหรับวันนี้ ก็ นำเสนอเจ้าหลงเพียงแค่นี้นะครับ แล้ววันหลังมาถ่ายวิดีโอกันใหม่เนาะ โอเคครับ สวัสดีครับ หลงบ๊ายบายแล้ว นี่ โอเค สวัสดีครับ